เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ SMC จากผม Kanunz เช่นเคยนะครับแล้วก็วันนี้เราจะไปกันอย่าง รวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยมันไม่เยอะมากนะครับก็คือผมเนี่ยได้คำถามที่น่าสนใจมาจากคุณพีนะครับว่าพี่ครับเราจะหา Pilot โดยที่เราไม่ต้องเติมคริสตัลได้ยังไงนะครับซึ่งวิธีการหา Pilot โดยที่เราไม่ต้องเติมคริสตัลเนี่ยเราต้อง เข้าไปที่ร้านค้านะครับมันมีอยู่วิธีหนึ่งนะครับก็คือไปที่ร้านค้าแล้วก็ไปที่ item ครับ โดยเราจะต้องมาซื้ออันนี้นะครับ Exclusive Choice Pack นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นกล่องม่วงนั่นเอง อันนี้นะเดี๋ยวผมมีอยู่ในอันนี้เป็นกล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งในกล่องตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเลือกของโปรดของตัวละครอื่นได้นะครับ ซึ่งของโปรดพวกนี้เนี่ยเวลาเราเอาไปใช้แลกก็คือจะใช้ของโปรด 30 ชิ้นนะครับสำหรับแลก Pilot 1คนโดยที่เราไม่ต้องใช้คริสตัลซื้อนะครับ แล้วถามว่าไอ้กล่องนี้เนี่ยมัน จำกัดหรือเปล่า ใช่ครับมันจำกัดอยู่ที่ 4 กล่องต่อสัปดาห์นะครับนี่ครับ ซื้อได้ 4 กล่องต่อสัปดาห์นะผมซื้อไปหนึ่งแล้วซื้อเป็นตัวอย่าง ก็ใครที่อยากได้ Pilot โดยที่ไม่ต้องเติมคริสตัลนะครับก็ต้องใช้เหรียญในเกมนะครับเติมซื้อไอ้กล่องนี้ไปเรื่อยๆครับรายสัปดาห์รายสัปดาห์รายสัปดาห์ครับมันจะ อาจจะได้ช้านิดนึงครับแต่ว่า ก็ทำให้เราไม่ต้องเสียตังค์หรือว่าเติมเงิน ในเงินจริงของเราเข้าเกมได้นะครับสำหรับสายฟรีเนาะก็ซื้อตัวนี้ไว้ทุกสัปดาห์ให้ครบ 30 อันนะครับเราก็จะได้ Pilot ฟรีมาตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะมี Pilot อีกกรณีหนึ่งที่เป็นกรณียกเว้นก็คือ Pilot ที่เข้าใหม่นะครับเช่น ผมเนี่ย ยังไม่มีไซตัสใช่ไหมซึ่งผมสมมุติให้ว่าไซตัสเนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่วันนี้นะครับผมอ่ะจะไม่สามารถใช้กล่องม่วงเนี่ยแลก ไอเทมของ น้องไซตัสได้ใน 15 วันแรกครับมันจะขึ้นว่าไม่สามารถให้แลกไม่เปิดให้แลกใน 15 วันแรกนะครับหมายความว่าถ้าเราเป็นสายฟรีเนี่ยเรามีตัวละครตัวใหม่เข้ามาเนี่ยต่อให้เราจะเก็บครบ 30 กล่องเนี่ยเราก็ยังต้องรออีก 15 วันนะครับเพื่อที่จะ แลก ของชอบเพื่อที่จะไป แลกตัวละครตัวใหม่กลับมานะครับเหมือนกับว่าเขาเปิดโอกาสให้พวกคนที่เติมเนี่ยมีโอกาสได้ตัวละครก่อนนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่ต้องเสียใจครับรอ 15 วันก็ซื้อได้แล้วนะครับไม่ต้องรีบร้อนครับเก็บไปเรื่อยๆครับสำหรับคนที่ไม่อยากเติมแล้วก็อยากได้ตัวละครนะครับโอเคครับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ขอบคุณที่ รับชมรับฟังจนจบนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย